โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม BlackLeopardAlphaApha นะครับ วันนี้ไม่ได้มาซ่อมรถนะครับ วันนี้เราจะมา ซ่อมโทรศัพท์กันนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ ผมเสียครับเลย เห็นมันมีอะไรขาย ผมก็เลยซื้อมาซ่อมนะครับ สั่งมาซ่อมนะ2 กล่องนะ ที่จริงมันก็ร้านเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ผม ดันสั่งทีละวันไง <laughs> ที่แรกผมก็นึกว่ามันเสียอย่างเดียวครับ เลยก็ไม่ได้ สั่งทั้งคู่นะครับ ก็มันจะมีนะครับ ชุดอุปกรณ์แถมมาเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ มันมาพร้อมกับใน ที่เราสั่งนะครับ ทั้งกล้องแล้วก็ อะไรนะ กล้อง แล้วก็ลำโพงครับผม กล้องหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกล้องหลังกับลำโพง iPhone 6s Plus กันนะครับ วันนี้เราไม่ได้ซ่อมรถนะครับ วันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอาการของโทรศัพท์กันเลยครับผม โอเค ไปดูกัน โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการโทรศัพท์นะครับ ซึ่งอาการมันอะไรเนี่ย ไม่ได้เปิด โอเคครับผม <laughs> โอเคนะครับ โทรศัพท์ ตอนนี้เราก็จะแกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการคร่าวๆของมันก่อนนะครับ นี่ครับ เนี่ยวะ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ ผมจะเข้าไปดูนะครับ เนี่ยกล้องนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันเกิดอาการเนี่ยครับ ผมจะถ่ายแก้วแล้วเนี่ย มันเกิดอาการหนาวสั่นนะครับ เนี่ยครับ เกิดอาการสั่นนะ เกิดอาการบั๊กนะครับ ไม่สามารถ มันเป็นปัญหาชีวิตผมมากนะ ไม่สามารถสแกนเราชนะแล้วก็ คนละครึ่งได้นะครับนะ ผมต้องรีบเปลี่ยนทันทีนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาแกะอันก่อนนะครับ อันนี้อันดับแรกผมสั่งมาก่อนหน้านี้นะครับ มันคืออีหยังเนี่ย นี่ก็เป็นใบคำเตือนคำแนะนำนะครับ บินต่างๆนะครับ นี่ก็คือ เนี่ย ลำโพงครับผมนะครับ ลำโพงนะครับ ลำโพงซึ่งมันจะมีหน้าตานะครับ เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยขออภัยนะมือออกจะด้านนิดนึงนะ <laughs> โอเคครับ เนี่ยลำโพงจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ เนี่ย แค่นี้นะครับ โอเค ซึ่งผมก็ได้แกะก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าผมด้วยความอดใจไม่ไหวของผมเองนะครับ ผมก็ได้ทำการ <laughs> แกะรื้อนะครับ ล่วงหน้านะครับ แต่อันนี้มันเพิ่งมาถึงตอนนี้ครับ คนส่งเขาเพิ่งส่งผมก็เลยทำคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวแกะเลยนะครับ ผมว่านี่เขาน่าจะแถมไอ้นั่นมาหรือเปล่า แถม อะไรนะ เครื่องมือนะครับ มีแค่นี้ก็แกะได้แล้วครับเนี่ย แต่ถ้าจะซ่อมกันจริงๆมันต้องมีผมว่ามันต้องมีรายละเอียดอะไรเยอะกว่านั้นนะมันต้องมีเครื่องมือเยอะ หรืออาจจะไม่มีเลยก็อาจจะเป็นได้นะหรืออาจจะมีอยู่แค่นี้นะ แต่มันต้องมีไอ้หัวเป่าลมหัวเป่าอะไรมันก็ต้องมี แต่เราจะซ่อมแบบง่ายๆอันนี้ก็แถมครับผม แถมทั้งสองกล่องนะครับโอเค เก็บไว้เป็นอะไรครับนี่นะและนี่ครับ อันนี้คือกล้องนะครับเดี๋ยว กล้อง แพ็คมาได้แน่นหนามากครับ ส่วนกล้องก็ อะไรก็ไปหาดูเองครับในเว็บ ทั้ง นะเว็บ ของขายของอะ Shopee Lazada อะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้กล้องครับผม กล้องเดี๋ยวผมเอากรรไกรนะ กรรไกร หากรรไกรแป๊บนะครับ นี่คือกล้องนะครับ เขาเขียนบอกว่าเป็นของแท้นะครับ ผมก็ไม่รู้มันแท้หรือเปล่านะ แต่ก็ น่าจะเป็นแท้แกะนะ เนี่ย แท้แกะครับผม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นนะครับ น่าจะเห็นนะนี่ มีรูปแอปเปิลนะครับ ตัวเท่า อะไรเนี่ย นิดนึงอะนะครับรู้ให้รู้ว่าเป็นรูปแอปเปิลนะครับโอเคมีอยู่แค่นี้ครับ น่าจะอันนี้เป็นร่องรอยนะครับ น่าจะเป็นของแกะนะผมว่าแต่ก็ดี นะ ดีกว่าเราไปซื้อ อัน100 กว่าบาทแล้วมันเป็นของแท้นะครับ <laughs> โอเคครับผมอันนี้ก็ซื้อมือสองนะครับ เห็นมือสองงี้นี่680นะครับเนี่ย โอเคราคานะ680 บาทนะครับ อันนี้ลำโพงนี่อาจจะไม่ใช่นะครับ ลำโพงนี่อาจจะไม่ใช่อันนี้ร้อยเท่าไหร่ อ่ะอันนี้200ครับผมลำโพงนะครับ200โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ไขควงนี่คือมันจะเป็นหัวพอดีหัวจะเป็นหัวแฉกดอกจันนะครับหัวดอกจัน เราก็ต้องออกมาครับ เนี่ยมันเล็กมากครับเห็นไหม ขออภัยนะเล็บดำมือด้านนะ โอ <laughs> เคนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะวางไว้ต่างหากนะครับเอาวางไว้ให้มันไกลๆนะ วางตรงนี้นะ ใครที่มีหมามีแมวก็กรุณาเอามัดหรือเอาใส่ไว้ในกรงให้เรียบร้อยนะอย่าให้มันเดินมาเตะนะ ก็เดี๋ยวคุณจะงานงอกครับผม โอเคครับ ออกมาแล้วครับ โอเคนะครับ นี่นะครับพวกนี้นะครับออกเลย อันนี้สายแพรมันจะมารวมอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่ครับน็อตเดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่นู่นดีกว่านะครับ มันจะมีสั้นยาวไม่เท่ากันนะต้องดูนะครับ สั้นกับยาวนะครับมันไม่เท่ากันนะครับเนี่ย ตัว เล็กมากนะเนี่ย เอามาติดเดี๋ยวจะติด โอเคครับเราต้องจำให้ดีครับว่ามันอยู่ตรงไหน เบอร์ อันนี้จะเป็นตัวยาวนะครับ ตัวยาวนะครับ ตัวนี้จะยาวนะครับ ตัวมุมนี้นะครับ แกะมาก็จำไว้ <laughs> บางครั้ง ไอ้รูมตื้นๆมันไม่เท่ากันนะครับนี่แกะออกมาเลยครับ ไม่ค่อยซูมนะไม่ค่อยชัดนะ เราแกะพวกนี้ออกก่อน ต้องทำให้สองชิ้นนี้มันออกจากกัน โอเค แล้วค่อยงัดนะครับ เอาไอ้พวกสายพวกนี้ออกครับผมก็ไม่รู้มันคือสายอะไรนะครับ แต่มันเชื่อมต่อกันอยู่นะครับเราก็จะเอาออกครับ นี่ก็เป็นซิลิโคน อันนี้กล้องมานะครับ อันนี้กล้องหน้านะครับตัวนี้เห็นไหม ไม่ทราบเห็นชัดไหมครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกครับผม เนี่ยลำโพง <laughs> เนี่ยลำโพง ตัวปัญหานะครับอะไรไม่รู้ไปอุดมานะครับ เนี่ยไอตัวนี้ลองออกมานะครับ เราจะตัวใหม่ใส่เข้าไปครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปไม่ต้องไปรื้อเลยมันเยอะครับออกมาแค่นี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอ้ มันจะยากนิดนึงนะครับตอนที่เราเอาน็อตเนี่ยครับ จะเอาใส่เข้าไปในรูเดิมนะครับมัน ใส่ยาก มันเล็กมากนะครับมันเป็นอะไรที่เล็กจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดใครสายตาไม่ดีผมแนะนำว่าอย่าทำเลยดีกว่านะ ทำยากอยู่ ตอนนี้นะครับเปลี่ยนเสร็จละลำโพงนะครับอุ้ย ลำโพงเราเปลี่ยนแล้วตัวเก่านะอันนี้มันมีอะไรติดไม่รู้ ไม่รู้อะไรติดนะครับเดี๋ยว ข้าวลมเป่านะน่าจะเป็นพวกเศษเหล็กเศษอะไรเศษเหรียญ เศษเหล็กนิดๆนะครับ เปลี่ยนละนะครับ นี่คือลำโพง โอเคผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ มันจะมีรอยให้เรางัดนะครับตรงนี้นะครับตรงมุมนะครับไอ้ตรงมุมเนี้ยมุมล่างซ้ายนะครับเนี่ยมันจะมีเหลี่ยม ติ่งให้เราเอาเสียบอันนี้เข้าไปครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ประมาณล่างซ้ายนะ iPhone 6s Plus นะครับ นี่ในความเข้าใจของผมนะเพราะว่ามุมแต่ละมุมมันไม่มีนะครับ ข้างบนก็จะเป็นริมเสียบนะครับ สองฝั่งนะครับ ริมเสียบสองฝั่ง นะครับ เพราะว่ามันจะต้องใส่เข้าไปในลักษณะ เอาหัวทิ่มลงไปก่อนนะครับแล้วก็เอากดลงนี่นะครับ เนี่ยมันจะมีเขี้ยว เห็นนะ เนี่ยมันจะมีเขี้ยวตรงนี้ครับเห็นไหม เขี้ยวตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เขี้ยวตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นเขี้ยวนะครับ โอเค ก็ลำโพงก็ไม่มีอะไรครับ ลำโพงที่ใส่หูข้างบนก็มีแค่นี้นะครับไอ้สามสายนี้ต้องดูให้ดีนะครับ สายแพรสามเส้นนี้อย่าให้ขาดนะครับ ต้องดูแลให้เป็นพิเศษนิดนึง <laughs> โอเคมันจะรวมกับสายกล้องสายลำโพงในนี้ครับสายหน้าจอ อันนี้ครับกล้องนะครับเปลี่ยนกล้อง อันนี้จบไปแล้วครับนี่ ปุ่มโฮมนะครับเปลี่ยนไม่ยากอันนี้ผม เปลี่ยนถ้ามัน ไม่ออกก็เอาไดมาเป่านะครับไอ้ตรงนี้ ดำๆนี่ครับ มันจะมีกาวติดนะครับมันจะออกง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวกล้องนะครับ เขามีที่ปิด มาให้นะ โอเค กล้องลง เหมือนไม่ต้องแกะอะไรแล้วนะผมว่า เหมือนเอาไขควงมางัดนะ งัดดีๆนะครับ งัดได้ไปงัด <laughs> งัดตัวนี้ครับงัดขึ้นมา มันจะมีน็อตยึดตรงนี้นะเดี๋ยว กล้องตั้งไม่ค่อยตรงนะครับ ช่วยไม่เล็กอีก อุ้ย ใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็นนะ อย่าไปเอามันแรงเด้อนี่นะค่อยๆออกมาครับ ผมอาจจะมีรุนแรงนิดนึงนะเพราะผมเป็นคนชอบรุนแรงนี่ คุณเล่น ใส่เข้าไป โอเค ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับเนี่ย ใส่เข้าไป ให้มันลงล็อกเดิมนะครับ นี่ แล้วก็ไอ้สายแพรนี่อย่าลืมนะครับอย่าลืมใส่สายแพรนะ สายแพรตัวนี้นะครับ ดูให้มันตรงล็อกนะครับ ถ้าไม่ตรงล็อกอย่าไปกดนะครับเขี้ยวมันจะหักครับผม เนี่ย เอามืออำเข้าไปอย่างนี้ก็ได้แล้ว <laughs> เอามือกดเข้าไปอย่างนี้ นี่ เคลียร์เปลี่ยนกล้องครับไม่มีอะไรละนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไป นี่ก็พับลงมาครับผม ที่เดิมนะครับ บางครั้งต้องเอาจับเงี้ยครับเอาใส่ครับยัดเข้าไปครับ นี่ ครับ ลำโพงเรียบร้อยนะครับไม่มีแล้วละก็ใส่เข้าที่เดิมนะครับ ใส่จากข้างบนครับ เหมือนมือจะบังนะ โอ้เปลี่ยนมุมเนี่ย น่าจะมุมนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้ยนี่อะไรเนี่ย ใส่สายแพรครับ มาเข้าที่นะกด นะครับ กดย้ำนะครับเพื่อความชัวร์นะครับย้ำให้แน่น มันต้องล็อกนะครับมันต้องไม่หลุดนะครับ มันถ้ามันเข้าล็อกมันก็คือมันก็เข้าครับมันไม่ได้ หลุดอะไรเยอะนะครับก็ใส่ฝาประกอบเลยครับเอ้ยฝาปิดนะครับ อย่าลืมนะส่วนมากก็จะลืมกันนะครับ ฝาปิดตัวนี้นะครับ ใส่มันเข้าไป แค่นี้ครับไม่มีอะไรละ กรอบ เดี๋ยวเอาข้างบนใส่ก่อนครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะมันจะมีที่เสียบ ใส่ไว้ลองไปเปลี่ยนกันดู ถ้าไม่ชัวร์ก็ไปร้านครับผม <laughs> โอเค ก็อาจจะทำความสะอาดซิลิโคนนะรอบๆแต่ผมไม่ทำนะ จะให้มันมีของเดิมก็เก็บไว้เราไม่ต้องไปเช็ดมันเดี๋ยวไอ้ฟิล์มนี้เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนครับ แตกเปลี่ยนเป็นร้อยรอบแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับผม โอเคครับ เราจะลองมาเปิดเครื่องกันนะครับ นี่ มาละ กล้อง เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะต่ำไปนะ เห็นไหมครับ ไม่สั่นแล้วครับ ตอนนี้ถ่ายก็ไม่สั่นแล้วครับ ก่อนหน้านี้มันสแกนไม่ได้แล้วสแกนอะไรก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันกล้องมันสั่นนะครับ นี่ใช้ปกตินะครับ โอเคนะครับ ไม่มีตังค์ในนี้นะครับ <laughs> ไปโทรไม่ได้นะครับแต่โอเคครับผมลองโทรเข้า ดูแล้วได้นะครับ ลองโทรเข้าดูแล้วได้นะครับ ชัดดีนะครับ ก็ไม่มีแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรทำอีกนะครับมันก็อาจจะบางครั้งอาจจะไม่มีรถเสมอไปนะอาจจะทำอย่างอื่นบ้างนะครับ อาจจะทำที่มันเกี่ยวกับงานซ่อมนะครับโอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม